ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับห้องกอสิมา อ่ารีวิวนะครับผมไซริงค์กรอกยานะครับผมกับหัวกรอกยา อันนี้เขาสั่งมาจากเว็บหนึ่งนะครับสั่งมาทางออนไลน์ ตัวไซริงค์จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆเขาสั่งสิบซีซีนะครับผมแต่ว่าส่งมาได้ร้อยซีซี กับหัวหัวกรอกนะครับผมหัวกรอกยางัวควายนะครับ หัวกรอกจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าหัวกรอกแบบนี้นะครับผมก็ต่อ ใส่กับหัวไซริงค์นะครับแบบนี้นะครับผมในการกรอก แบบนี้แต่จริงๆแล้วนะครับผมเขาสามารถซื้อได้หัวกรอกก็ได้สร้างแต่หัวกรอกแล้วก็เอาไซริงค์ธรรมดานะครับ นี่นะครับสิบซีซี นะครับหรือหลายกว่านี้ก็ได้นะครับผมต่อเดี๋ยวผมจะต่อให้เบิ่งนะมากวนแล้วนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ได้คือกันครับนี่ครับ ได้เหมือนกันนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนเรื่องข้อดีข้อเสีย เอาไซริงค์ธรรมดาก่อนนะครับผมไซริงค์ธรรมดาเนี่ยก็คือ การ การดอก็คือการดึงมันนี่ แล้วก็การพุทก็คือการดันเข้าไปนี่ก็ มันจะเฮ็ดได้ง่ายกว่านะครับผมแล้วก็สเกล สเกลหนึ่งซีซีสองซีซีสามซีซีนี่ มันจะชัดกว่านะครับผม ดึงง่ายพุทง่ายแล้วก็สเกลชัดนะครับผมแต่สำหรับใครที่กรอกหลายตัวนะครับ ไซริงค์ตัวนี้นะครับผมร้อยซีซีหรือห้าสิบซีซีก็ได้นะครับ มันจะง่ายตัว ตัวนี้มันดึง ดึงดึงง่ายนะครับแต่ว่ายากกว่าตัวธรรมดา แต่ว่าข้อดีของเขา ก็คือ มันสามารถปรับตรงนี้ได้ครับนี่ ตรงนี้สมมติเขาดึงมา ห้าสิบซีซี เขาจะกรอกตัวละสิบซีซีนะครับนี่เขาก็หมุนตัวนี้ลงมา เห็นไหมครับ เขาก็หมุนลงมา ปึ๊บ หมุนลงมา มันจะตัวนี้จะมีสเกลบอกนะครับผมตั้งแต่ ร้อยถึงห้าสิบนะครับ ขนาดจะพุทแค่สิบซีซีเขาก็หมุน เอาแค่สิบซีซี อ่ะเห็นไหมครับ หมุนแค่สิบซีซีเขาก็ดันปึ๊บเข้าไปมันก็เข้าไปแค่สิบซีซีตัวนี้จะมาขีดสี่สิบนะครับ เอาอีก เอาอีกสิบเขาก็หมุนขึ้นไปอีกนะครับหมุนไปอีกสิบ หมุนไปอีกสิบนะครับตัวที่สอง หมุนไปสิบเขาก็ดันเข้าไปปึ๊บมันก็จะลงไปแค่สิบ ตัวที่สามหมุนไป อ่ะอีกสิบ ดันเข้าไป มันก็เป็นสิบนะครับผม อ่ะ ข้อดีของตัวนี้ก็คือมันฉีดได้หลายตัวแล้วก็ปรับสามารถปรับ ปริมาตรซีซีได้นะครับผมโดยดอยาแค่เทื่อเดียวแล้วก็ฉีดได้หลายเทื่อ กรอกยาหลายเทื่อนะครับได้ตัวนี้ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับผมแล้วก็ หลังจากใส่แล้วนะครับผมก็ต้องไปทำความสะอาดแล้วก็ sterilize มันให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับทดสอบกรอกยา มื้อนี้เราจะกรอกควายควายน้อยสองตัวนะครับผมก็คือทันตะวันนะครับผมสี่เดือนกว่า แล้วก็ใบตองนะครับปีหนึ่งเดือนนะครับกรอกตัวละ ผมจะกรอกตัวละประมาณสิบถึงสิบห้าซีซีนะครับตัวนี้ อ่าส่วนยาที่ใส่นะครับผมเดี๋ยวเอายามาให้เบิ่ง ยาที่ผมใส่ก็เป็น เป็นตัวนี้นะครับผมยากรอกนะครับแต่ว่าตัวยาชื่อชื่อสามัญของมันนี่ก็คือ อ่าอัลเบนดาโซนนะครับผม อัลเบนดาโซนตัวนี้ขั้นว่าหลายตัวเขาก็ซื้อแค่สามสิบซีซีก็พอนะครับ กรอกขั้นกรอกกากาวกรอกประมาณตัวละสิบซีซีก็ได้ครับ แต่ว่าขั้นเอาตามปริมาตรของมันก็คือมันจะใส่ อ่าหนึ่งซีซีต่อสิบน้ำหนักสิบกิโลนะครับตัวนี้ อ่ะ เขาจะกรอกตัวละสิบซีซีแล้วกันนะครับมื้อนี้ แล้วก็จะลองใส่ดิงกรอกเบิ้ง ลองหัวกรอกนะครับลองหัวกรอก ก่อนใส่นะครับ ก่อนใส่ก็คือเขย่า มิกนะครับขวดให้ยามัน ผสมกันให้เรียบร้อย แล้วก็ ดูดยามานะครับ มันจะดูดมา ตัวละสิบซีซีนะครับ ต่อเข้าไป ต่อเข้ากับหัวเข็ม แต่ว่าข้อเสียของหัวเข็มนี่ ที่น่าจะเกิดก็คือยามันจะค้างอยู่ทั้งหลอดเข็มนี่นะครับเราก็สิเอาน้ำเปล่า มา รอมันอีกเทื่อหนึ่งนะครับให้ควายกิน เก็บยา การกรอกนะครับ ตัวนี้มันกรอกยากนะครับมันก็เลยต้องใส่ไส้ดินกรอก เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บ เราก็จะสอดเข้าข้างแก้มนะครับสอดเข้าข้างแก้ม แล้วก็ดันพุดยาเข้าไป อืมนี่ครับ มันก็จะได้กินแล้วนะครับต่อไปก็สิเอาน้ำ น้ำให้กิน ล้างยาเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับผมก็ ก็ดอ สอดเข้าข้างแก้มนะครับ นี่ครับไส้ดินกรอกก็สีง่ายนะครับ ในการกรอกเข้าข้างแก้ม ถ้าเกิดเขาให้น้ำตามนี้ก็สิ ควายก็สิได้ยาครบโดสตามที่เขาให้นะครับอ่ะ เสร็จไปหนึ่งตัว อ่ะเดี๋ยวปล่อยลงไปต่อก่อนนะครับ อ่ะเพื่อเรียบร้อยนะครับตัวนี้ อ่ะต่อไปกรอกตัวพุ่นครับ ตัวนี้นะครับท่านตะวัน อายุสี่เดือนกว่านะครับ กรอกยา ตอนนี้น้อยตอนสิบสามมือเขาเคยกรอกไปแล้วตัวเทื่อนึงนะครับ ผ่านมา สี่เดือนแล้ว ผ่านมาสี่เดือนแล้วก็จะกรอกอีกรอบหนึ่ง สิบซีซีขึ้นกันนะครับ มักหยอกนะครับตัวนี้ อ่าดูดมาสิบซีซี ไปแล้วครับไปกินยาแล้วที่นี่ หันตะวันมาก่อน ถอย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  มามามา ถอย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  มา อันนี้ก็สอดคอคางแก้มนะครับแล้วก็ ดันยาเข้าไป นี่ครับ อ่า ที่นี้เขาก็ ใส่น้ำเข้าไปตามนะครับ อืม ตัวนี้ไม่ต้องผูกนะครับ เพราะว่ามันกินง่าย อือ ล้างยาเข้าไป นี่เป็นน้ำเปล่านะครับอือ โอเค ครับผมนี่ครับกรอกการกรอกยาควายนะครับผมโดย หัวกรอกยานะครับผมก็ง่ายกว่านะครับการกรอกธรรมดาทั่วไปครับ โอเคครับก็จบสนี้ครับสำหรับการรีวิวหัวกรอกยางัวควายครับ